สวัสดีครับวันนี้พูดถึงเรื่องของการไล่สเกลอย่างไรนะครับ ให้มันพัฒนาแบบเร็วๆ เล่นได้เร็วๆอันนี้จริงๆแล้วสเกลเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ฝึกเร็วตั้งแต่แรกนะครับสำหรับผมก็คือยังเน้นในเรื่องของความผ่อนคลายในการเล่นแล้วก็วิธีการกดนะครับ ก็คือเราต้องกดโน้ตต่อโน้ตเนี่ยนะครับให้มัน relax ก่อนนะครับ คือไม่ต้องไปกางอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ คือกางอย่างนี้มันเปลืองแรงนะผมจะเล่นลักษณะนี้แล้วก็พอเราเล่นเสร็จปุ๊บให้เราขยับเอานะค่อยๆขยับอย่างเงี้ย คือการ save แรงให้น้อยที่สุดนะครับสำหรับใครที่นิ้วยาวก็มันก็กางได้แหละแต่ถ้าคนนิ้วพอกางปุ๊บถ้ารู้สึกตึงเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะตึงไปทำไมนะครับ เพราะว่า ผมใช้วิธีการ move เอาดีกว่านะครับ มันมีหลายวิธีการที่เราจะเลือกใช้ได้นะ แล้วแต่ผมไม่มองว่าอันไหนผิดหรือถูกนะครับ ผมจะเล่นโน้ตต่อโน้ตให้มัน ให้ความรู้สึกสุดท้ายเนี่ยมันเบาก่อนนะครับ ให้ทุกความรู้สึกดีกว่าทุกการกดเนี่ยเบาทุกนิ้วนะ เนี่ยเบาทุกนิ้วนะ เพราะผมรู้สึกว่าวิธีการกดแบบนี้มันเหมาะกับตัวผมเองซะมากกว่านะครับ มันทำให้รู้สึกว่าเล่นได้สบายมือมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าวิธีการพัฒนาในการไล่สเกลนะครับ นอกจากที่เราจะจำตำแหน่งแรกตอนแรกเนี่ยลำดับมันก็คือจำตำแหน่งให้ได้ก่อน เราจะกดทีละตัวอย่างนี้เลยนะครับ ให้ได้ความรู้สึกที่ถูกต้องเสียงที่ดีทุกตัวก่อนนะครับ ส่วนรูปแบบเนี่ย ในเน็ตผมสอนไว้เยอะแยะนะ แต่วิธีการเนี่ยเดี๋ยวเรามาทวนกันจากคลิปนี้นะพอเราได้แล้วเนี่ยเราจะย้ำมันโดยการเล่นเป็นคู่ก่อนนะครับเล่นเป็นคู่ก่อนนะครับ ตอนแรกเราจะลองทำมือให้เบาที่สุดก่อนก็ได้ แล้วก็ลองไล่น้ำหนักไดนามิกดูนะครับว่า จุดที่เบาที่สุดนะ เนี่ย เรายังคงได้ยินทุกโน้ตอย่างชัดเจนหรือเปล่านะครับ นะแล้วก็ลองเพิ่ม dynamic ดู เนี่ยมันต้องได้ยินทุกตัวชัดเจนนะครับแล้วจับเป็นคู่นะครับการจับเป็นคู่จะทำให้เรา เข้าถึงทุกอนูของการไล่สเกลได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เนี่ย คู่ไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังจำไม่ได้เราซ้ำไปก่อนนะครับ ผมเร่ง speed ให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเนาะเนี่ยซ้ำแบบนี้ครับ เนี่ยต่อไป แล้วก็ขาขึ้นอันนี้สำคัญมากนะครับเราต้องฝึกสเกลทั้งขาลงและขาขึ้นด้วยนะครับ เหมือนเดิมหาความรู้สึกทุกตัวนะครับ เราก็จับเป็นคู่เหมือนเดิม ต่อไปสาย2สาย3สาย3สาย4สาย4สาย5สาย5สาย6นะครับเล่นให้ได้ชัดทุกตัวนะครับ ช้าแค่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเล่นช้าลงเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมต้องกดให้มันกระชับมากขึ้นเพราะว่าความยาวของโน้ตมันมากขึ้นนะ เนี่ย ดังนั้นจะต้องให้โน้ตมันนิ่งนะการที่ให้โน้ตมันนิ่งเนี่ยคุณก็ต้องใช้แรงกดมันเสถียร มันจะไม่เหมือนการพวกเล่น speed เล่น speed มันกดแบบแป๊บเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้นผมมองว่าการที่เราเล่นช้าเนี่ยมันได้เรื่องของการปรับในเรื่องของน้ำหนักของนิ้วแล้วก็ความผ่อนคลายได้ดีกว่าการฝึกเร็วๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาฝึกพวก sequence นะฮะ sequence เดี๋ยวผมจะแยกคลิปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับดังนั้นคลิปนี้เนี่ยก็สรุปก็คือเราเล่นแต่ละโน้ตให้จำตำแหน่งของมันได้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจับคู่นะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับผมถ้าอยากให้ดีก็เราฝึกกับ metronome ไปด้วยก็จะทำให้เราพัฒนาได้ดียิ่งขึ้นแล้วอย่าลืมว่ามันมีทั้งหมด7ฟอร์มนะครับ12 คีย์เราจะฝึกมันทุกรูปแบบนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะจดจำ ในการเล่นฟอร์มต่างๆได้อย่างแม่นยำนะครับ โอเคลองฝึกดูครับผมใครที่สนใจเรียนกับผมก็สามารถ add QR code นะครับมาคุยกันสำหรับคอร์สกีต้าร์โปร่งนะครับแบบจัดเต็มเลยนะครับ590 บาทตลอดชีพนะครับ สามารถที่จะทักมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ครับผมสวัสดีครับ